สวัสดีค่ะ ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านมาชมสินค้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างฮอตแล้วก็ฮิตของเราตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ โดยตัวตู้นี้นะคะเป็นบ้านพักคนงานนะคะ ขนาด 40 ฟุตนะคะ กั้นแบ่งเป็น 5 ห้องค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะ เราจะคัดเลือกตัวตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ขนาด 40 ฟุตที่เป็นเกรด A ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ลอนสวยทุกใบค่ะนำมาทำสีนะคะ สีกันสนิมทั้งภายนอกภายในค่ะ แล้วก็กั้นแบ่งเป็น 5 ห้องนะคะ ตัวตู้นี้นะคะสามารถกั้นได้ตั้งแต่ 2 ห้องนะคะ 3 ห้อง 4 ห้อง 5 ห้อง ถึง 6 ห้องด้วยกันค่ะ ในแต่ละตู้นะคะก็คือจะมีตัวประตูนะคะ บานสวิงที่ทำจากผนังตู้เดิมนะคะ มีกลอนล็อกทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะไซส์ประตูอยู่ที่ 80 คูณ 2 เมตรนะคะ พื้นที่ภายในนะคะของตัวตู้ที่กั้นเป็น 5 ห้องนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่เป็น2เมตร50นะคะ คูณกับ2เมตร40นะคะ ก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตัวพื้นนะคะปูเป็นตัวเสื่อน้ำมันค่ะ ใช้พื้นไม้จากตู้คอนเทนเนอร์เดิมนะคะ กั้นแบ่งห้องด้วยผนังสมาร์ทบอร์ดนะคะ ที่มีความคงทนแข็งแรงค่ะ ระบบไฟฟ้านะคะ แสงสว่างมาตรฐานค่ะ ตัวนี้นะคะมี 1 ปลั๊ก 1 สวิตช์แล้วก็ 1 นีออนค่ะ ผนังที่กั้นนะคะ แล้วก็ทาสีไว้ด้วยนะคะ แล้วก็โปนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวในแต่ละห้อง ผนังตัวตู้คอนเทนเนอร์ตัวรุ่นนี้นะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าไม่มีรั่วไม่ซึมค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือจะมีหน้าต่างบานเกล็ดนะคะ ห้องละ 1 บานนะคะ ไซส์1เมตรคูณ60 สามารถเปิดปิดแล้วก็ล็อกได้นะคะ ใครสนใจที่จะสั่งตัวบ้านพักคนงานนะคะ สามารถเลือกจากแคตตาล็อกเราได้เลยค่ะ มีทั้งขนาด 20 ฟุต แล้วก็ 40 ฟุตนะคะ 20 ฟุตนะคะ สามารถกั้นแบ่งเป็น 2 ห้อง 3 ห้องได้นะคะ ในส่วน 40 ฟุตนะคะ จะทำเป็นห้องใหญ่ห้องเดียว หรือว่ากั้นแบ่งเป็น 2 3 4 5 6 ห้องตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ นอกจากการกั้นผนังแบบนี้แล้วนะคะ เรายังสามารถกั้นแบบอื่นตามที่ลูกค้าต้องการด้วยนะคะ เพราะเราเป็นสินค้า Make to Order ทุกชิ้นค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถมาติดต่อฝ่ายขายได้ที่ 089-112-3773 นะคะ หรือแอดไลน์แอดมาที่ @thaicontainer ได้เลยค่ะ